กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นพระขุนแผน หลังรูปเหมือนนะครับ พอจะเดาได้ไหมครับผมว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านใด ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมจะเป็นรูปของหลวงตามหาบัวญาณสัมปัณโณวัดป่าบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ คงไม่ต้องพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของหลวงตาบัวมากนะครับผม หลวงตาบัวนี่ก็ถือว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงอยู่ในระดับประเทศนะครับผมหรือว่าถ้าจะว่าไปแล้วก็อยู่ในระดับ international เลยก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่าโครงการที่หลวงปู่ได้ทำขึ้นอย่างโครงการช่วยชาตินะครับผมก็ นอกเหนือจากที่หลวงปู่เป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับผมก็ทำให้ ต่างประเทศเนี่ยก็รู้จักประเทศไทยนะครับผมในเรื่องราวของโครงการช่วยชาติโดยหลวงตามหาบัวญาณสัมปัณโณด้วยนะครับ ก็เป็นรูปลักษณ์ของสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับผมตามแบบพระครูวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับผมได้ถอดเอารูปลักษณ์นั้นมาแต่ว่ามาทำเป็นเนื้อหามวลสารของ หลวงตามหาบัวนะครับผมเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมได้ชมภาพรายละเอียดใน ส่วนขยายนะครับผมของพระผงรุ่นนี้กันครับ ผมเห็นรูปลักษณ์รูปทรงครั้งแรกนะครับผมผมไม่คิดว่าจะเป็นพระในสายกรรมฐานเลยเพราะว่าบางทีภาพจำของตัวเองอาจจะไม่ได้จดจำเกี่ยวกับว่า พระในสายกรรมฐานเนี่ยฮะจะต้องมีวัตถุมงคลประเภทพระขุนแผนนะครับผมเพราะว่าเป็นไปในลักษณะของโลกีวิสัยนะครับผมแต่มานั่งนึกอีกทีหนึ่งรูปลักษณ์ของพระขุนแผนเนี่ยก็เป็นพระพุทธรูปธรรมดาเนี่ยแหละครับผมแต่ว่าพอมามีรูปทรงห้าเหลี่ยมเนี่ยเราก็นึกไปถึง เรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยม นึกถึงขุนแผนพายกุมารของหลวงปู่ทิมอิสิเลโกอย่างเงี้ยครับผมเราก็ไม่นึกถึงว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายกรรมฐานจะมาทำรูปลักษณ์แบบนี้นะครับผมแต่ว่าทุกวันนี้ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาแล้วนะครับผมเพราะว่าการสร้างพระเครื่อง ก็ สุดแท้แต่ผู้สร้างนะครับผมเขาจะมีความชอบในรูปลักษณ์แบบใดนะครับผมแล้วก็สร้างไปถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็อย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นนะครับผมด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงของ พระขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับ ไม่ทราบว่าจะมีพิมพ์เล็กหรือหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าเนื้อหามวลสารเนี่ย ในพิมพ์เดียวกันนะครับผมผมจะเคยเห็นเป็นเนื้อแบบสีอมชมพูด้วยนะครับผมแต่ที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ชมเนี่ยฮะสีจะออกโทนแบบเป็นน้ำตาลอ่อนนะครับผม สีแบบน้ำตาลแบบเข้มๆเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับผมเนื้อหามวลสารนี่ก็ นอกเหนือไปจากผงพุทธคุณผงว่าน ผงแร่ต่างๆนะครับผมรู้สึกว่าจะมีแร่ตะไบทองนะฮะกันตะไบทอง ที่เป็นชนวนโลหะผสมลงไปด้วยนะครับผมแล้วก็เนื้อหามวลสารพิเศษที่เป็นเฉพาะองค์ท่านก็จะมีที่เป็นเกศาด้วยนะครับ ด้านหน้าครับผม จะเห็นได้ว่ามีระยิบระยับนะครับผมนี่ฮะจะเห็นเป็นเม็ดแร่เม็ดมวลสารนะครับเห็นไหม ดีนะครับผมเพราะว่าบางทีนี่ เราเห็นแต่ที่เป็นเนื้อแบบที่สั่งโรงงานทำนะครับผมก็จะเป็นเนื้อปูนขาวออกเป็นสีต่างๆออกเป็นแนวๆแบบ เหมือนปูนยาแนวอะไรพวกนั้นนะครับผมที่มีสีต่างๆนะครับผมแต่พอเห็น ขยายดูในแต่ละรุ่นแต่ละอย่างเนี่ยฮะถ้าเห็นเนื้อที่เป็นแทรกที่ไม่ใช่พวกผงปูนเนี่ยก็ดีใจนะครับผมเพราะว่าเป็นมวลสารพิเศษนะครับผมที่ผู้สร้างได้ ใส่ลงไปด้วยนะครับผมนอกเหนือจากนั้นฮะอันนี้ก็เข้าใจในเรื่องข้อจำกัดของมวลสารที่นำมาเหมือนกันแต่ว่าต้องสร้าง ที่ได้มาแบบจำนวนจำกัดแต่ว่าต้องสร้างพระเป็นจำนวนเยอะไงฮะ ก็ไม่สามารถที่จะ ให้เป็นมวลสาร แบบล้วนๆได้นะครับ เนี่ยก็จะมีเส้นเกศานะครับผมเชื่อว่าในแต่ละองค์นี่ครับจะ มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปตรงนี้มีเม็ดแร่นะครับเห็นไหมครับ อักขระลายยันก็จะเป็นตัวนะนะครับผมที่ฐานนะครับสองตัว นี่ฮะ เนี่ยดูอย่างนี้ฮะเห็นไหมครับตัวนะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวนะสาลิกานะครับผมก็จะเกี่ยวกับเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมตัวนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของ อยู่ยงคงกระพันนะครับผม ก็จะเป็นรูปนะ ในอักษรขอมเป็นนะอุณาโลมนะครับผมแล้วก็ขมวด หางขึ้นไปนะครับผม เก้าขมวดครับนะโมพุทธายะนะครับผมอย่างนี้ฮะ อันนี้ขมวดสามชั้นนะครับผม มาชมด้านหลังที่เป็นรูปเหมือนของหลวงตาบัวบ้างนะครับ ก็ มองละไม้คล้ายกับองค์หลวงปู่เหมือนกันนะครับผมก็ถือว่าช่างแกะพิมพ์ได้ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับผมเนื้อหามวลสารนี่ ในตัวเนื้อก็จะมีแร่นะครับผม ที่แปะอยู่นี้ก็จะมีชิ้นจีวรนะครับผม ที่เห็นในแต่ละองค์เนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกันเลยนะครับพิมพ์เนี่ยพิมพ์พระเนี่ยเหมือนกันแต่ว่าการกระจายตัวของมวลสารการ ติดเพิ่มของออปชั่นนะครับผมในแต่ละองค์เนี่ยจะมีความแตกต่างกันอยู่ นะครับนี่จะ เป็นศูนย์รวมแร่เลยครับ เห็นไหมฮะ จะมีแร่ต่างๆนะครับผมแล้วก็ที่เห็นเป็นสีทองๆนี่เป็น น่าจะเป็นพวกผงตะไบนะครับผมที่เป็น ชนวนกลิ่ง ที่เหลือจากพุทธาภิเษกต่างๆนะครับผมแล้วก็ชนวน มวลสารเฉพาะก็คือเส้นเกศานะครับผมที่ วางแล้วก็ อัดพระลงไปนะครับผมทำให้ติดอยู่ในพิมพ์พระนะครับผมนี่จะเป็นเกศามีทั้งที่เป็นสี ดำนะครับส่วนที่เป็นสีขาวนี่เรียกว่า เรียกได้ว่าใสเป็นแก้วเลยนะครับ นี่ฮะ เป็นเนื้อหามวลสารที่เรียกได้ว่าพิเศษจริงๆนะครับผมเห็นไหมครับ นี่เราต้องเรียกได้ว่า บูชาพุทธคุณจริงๆพอเวลาอธิษฐานจิตอธิษฐานพรเนี่ยครับผมระลึกถึง พระที่เราสวมใส่เป็นพุทธานุสติแล้วนะครับผมก็ระลึกถึงครูบาอาจารย์ได้แบบ ตรงๆเลยนะครับผมเพราะว่ามี ดี เอ็น เอ ของครูบาอาจารย์อยู่ในนี้ด้วยนะครับผมอย่างเช่นเช่น เส้นเกศาที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่อย่างนี้ฮะเป็นต้นนะครับผมแล้วก็พระกริ่ง ที่เป็น เนื้อชนวนนะครับผมเขาก็เอา ตะไบออกเป็นผงนะครับผมแล้วก็ผสมลงไปในนี้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วการสวดชยันโตการสวดชัยมงคลอะไรต่างๆเวลามีพิธีหล่อพระกิ่งเนี่ยก็เชื่อว่าอยู่ในชนวนมวลสารพวกนี้ด้วยนะครับผมแร่ต่างๆที่ผสมลงในผงพุทธคุณนี่ก็เชื่อได้ว่าเป็นของทนสิทธิ์ที่มี พุทธคุณในตัวอยู่แล้วนะครับ แขวนพระแบบนี้แล้ว สบายใจนะครับผมเพราะว่ามูลค่า ราคาทางการตลาดนี่ก็ไม่ได้สูงอะไรมากนะครับผมราคาอาจจะอยู่ประมาณหลักพันกว่าๆเผลอๆนี่มีเป็นแบบหลักร้อยอย่างเงี้ยครับห้าหกร้อยหกเจ็ดร้อยนะครับผมหรือว่าเราจะมาเช่าหากันอยู่ที่พันกว่าบาทนี่ก็ถือว่าไม่แพงนะครับถ้าเราจะไปเปรียบเทียบกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงตาม แรงโปรโมทของ กระแสสังคมนะครับผมไม่ใช่ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ดีนะครับผมพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่ท่านก็มีจุดเด่นของท่านในแต่ละ แต่ละองค์แต่ละแบบเหมือนกันนะครับผมส่วนที่ พระองค์นี้นะครับผมที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมนะครับผมก็เชื่อว่ามีความพิเศษเฉพาะตัวแม้แต่ใน รุ่นเดียวกันเนี่ยผมก็เชื่อว่าการกระจายตัวของมวลสาร การ วางตัวของเส้นเกศาการวางตัวของเม็ดแร่นะครับผมก็แตกต่างกันออกไปนะครับผม ก็ เป็นอีก หนึ่งพระเครื่องนะครับผมที่ นำมาประชาสัมพันธ์เผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ ของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับ